เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ใน แอปที่ชื่อว่า Red Pro นะผมก็วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค้างแล้วก็การใช้งานนะผมโอเค ก่อนแรกนะผมเราจะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ถ้าใครที่จะใช้โปรไฟล์ที่ชื่ออื่นนะผมที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยด้านซ้ายฮะตอนแรกมันจะมีอันเดียวแหละ ถ้าใครที่อยากได้ไฟล์ชื่อใหม่นะผมให้กดตรงไอ้ตรงรูปบวกนะฮะ ด้านขวากดตรงนี้ปุ๊บอ่าสมมติว่าเราจะเอา คอตรอนะผมอ่า กดปุ๊บเขาจะเซฟทันทีครับผมแล้วมันจะมีชื่อไฟล์ตรงนี้โอเค ถ้าเราอยากจะลบนะผม กดค้างตรงนี้ฮะ ซึ่ง คุณสังเกตตรงด้านขวาดีเนี่ยผมจะมีรูปดาวแล้วก็รูปถังขยะผมถ้าเรากดรูปถังขยะก็จะลบไปแต่ถ้ารูปกดดาวเราจะใช้แบบว่าเป็นประจำทันทีนะผมโอเคกดลบไปนะ ส่วน ชิคนะผมก็คือคุณภาพและก็ การประมวลผลของรูปภาพนะผมตอนนี้ก็ มีสองแบบนะผมนั่นคือเอ้ยมันก็มีสองอย่างแหละ แต่ที่ผมใช้มากเอ้ยแต่ผมที่ใช้เอ้ยแต่ผมใช้บ่อยสุดก็คือหนึ่ง หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์นะผม base data เอ้ย รีรีต้าอะไรเนี่ยผมใช้แปด แปดเมกะไบต์นะผม รีเท้าสูงสุดได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะผม ถ้าเราเอาชั่วโมงอื่นล่ะ สมมติเราเอา อ่าเก้าชั่วโมงเก้า เขาบอกว่าจะใช้ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับผมก็คือหกศูนย์ศูนย์ศูนย์เห็นไหม เราก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะผม ส่วน radio ถ้าเราไม่กดติ๊ก radio มันก็จะไม่มีเสียงตอนเวลาที่เราแคสเกม แต่ถ้าเรากดติ๊กปุ๊บ เราจะพูดฮะมันก็จะมีเสียงเราก็จะพูดออกมาเหมือนกันนะ file name คือยังไงดีผมพูดไม่ออกอะคือ file name แบบว่า ชื่อไฟล์ที่เราจะเซฟนะผม เอาละ เมื่อเรารู้ในการวิธีการแบบจะใช้อย่างนี้ละเรามาดูกันว่า ในการตั้งค้างอะมันมีอะไรมั่งโอเคเริ่มกันแรกครับผมอันนี้คือจะมีคำว่าเซฟในไฟล์หรือคุณจะเซฟในกาลินไอกาอ่า อ่ากาอะไร กาลีนา อ่ะโอเค ส่วน countdown เหมือนว่าถ้าเราเลือกสิบนาทีมันก็จะนับสิบนาทีถอยหลังมานะครับประมาณนี้ ก็จะลดเวลาที่เราจะแบบ เข้าแอปให้ทันนะแต่ส่วนมากผมใช้สิบนาทีอ่ะคือดีสุดแล้วฮะ อ่าโชว์เท้ารู้สึกว่าจะเป็นที่ เราลื่นไปลื่นมามันจะมีวงกลมสีขาวนะฮะ มันจะไปพร้อมกับนิ้วนะครับผม แต่ถ้าผมไม่ใช้ก็น่าจะดีกว่านะ ส่วนสามอันอันนี้คือ เราให้มันติ๊กไปเถอะครับเพราะว่าดีแล้วล่ะ ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ส่วนวิดีโออิง ส่วนวิดีโอนะฮะ State off นะฮะ คือเวลาถ้าเวลาที่หน้าจอเราดับนะผมก็ ดับไปปุ๊บเขาจะประมวลแล้วก็เอามาเซฟทันทีครับผม แต่ผมไม่ค่อยใช้เพราะไม่ค่อยใช้ครับเพราะว่าถ้าใช้ใน Skype มันจะไม่ค่อยดีครับผม เพราะว่าหน้าจอจะดับบ่อยมาก ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย บี เอ็น คิว ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผม ถ้าใครยังสงสัยอะไรก็ ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะผมสำหรับวันนี้นาย บี คิว ก็ต้องนาย บี เอ็น คิว ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ